ช่วงนี้อยู่ในช่วงรับมือกับที่จะเข้าสู่อาเซียนทางองค์กรของเราสถาบันสันติศึกษาที่ที่ทางเราซึ่งดิฉันเพิ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็คิดว่า เข้าพัฒนาในด้านทางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สถาบันสันติศึกษาเพื่อให้ทางองค์กรสิบประเทศที่จะเข้ามาในปีห้าแปดเนี่ยได้ความยอมรับรวมทั้งมีการแบบว่าให้ความร่วมมือกันเพื่อจะได้สร้างความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านสังคมรวมถึงด้านภาษาและรวมถึงการที่เราความเป็นอยู่ของคนในในสังคมของเราให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรสมาคมรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ภาคใต้
ค่ะ
ก็มีหน้าที่มีองค์กรเครือข่ายอยู่ห้ามหาวิทยาลัยนะฮะก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี แล้วก็
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และก็มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ในเครือข่ายทั้งห้าองค์กรนี้เนี่ย ก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทางรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ก็คือการหาทางออก และก็ร่วม แสดงความคิดเห็นร่วมวิจัยร่วมร่วมแก้ปัญหาว่าเราจะ จัดการในเรื่องของประชาคมอาเซียนและการแก้ปัญหาในพื้นที่ยังไงบ้าง ปัญหาหลักของของ ภาคใต้ตอนนี้เนี่ยก็คือความไม่เข้าใจ นะครับทีนี้งานวิจัยของสมาคมรัฐศาสตร์เนี่ยจะเน้นมีจุดเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจให้เห็นความต่างของแต่ละพื้นที่ และก็สร้างความตระหนักร่วมกันว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็คือการ การเปิดประตู สู่สู่ สู่ความร่วมมือนะฮะทั้งทั้งด้านวิชาการทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและก็ด้านวัฒนธรรม
ในฐานะที่ดิฉันก็เป็นอาจารย์อยู่คณะรัฐศาสตร์นะคะ ในส่วนของของที่ดิฉันรับผิดชอบก็คือสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งว่าไปแล้วนี่มันเป็นความคิดเห็นที่เกี่ยวโดยตรงอยู่แล้ว ด้วยทางที่เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนในการต้อนรับ ตอนนี้คือจะเห็นข่าวว่าทุกคนนี้จะฮิตมาก ใครๆก็ให้ความสนใจประชาคมอาเซียน อาเซียน ซึ่งดิฉันมองว่าประเทศไทยขอพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ ล้าหลัง
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราควรดำเนินการมานานมากแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนนี้ ดิฉันมองว่าควรทำมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำไป นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าดูกันตั้งแต่ตอนที่เขารวมตัว อี ยู กันเนี่ย การรวมตัวประชาคมยุโรปเนี่ย ของอาเซียนเราเนี่ย ตอนนั้นก็น่าที่จะเห็นเป็นตัวอย่าง แล้วก็น่าที่จะเริ่มตอนนั้น แต่เพิ่งมากันตอนนี้นะคะ ในส่วนของสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย ดิฉันก็มองว่าจริงๆแล้วเป็นประตูที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ขอโทษที่ใช้คำว่าที่สุด อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่เป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ประชาก-เอ่อ ประชาคมอาเซียน เหตุผลก็คือว่า ก็เป็นที่รู้กันนะคะ ว่าด้วยเรื่องภาษา การใช้ภาษาบาฮาซามาลายูของพวกเราเนี่ย คือพวกเราสามารถที่จะสื่อสารได้กับอินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน ส่วนหนึ่งของสิงคโปร์ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลทำไมถึงไม่ให้ความสำคัญ ในเรื่องการศึกษานะคะในการที่จะพัฒนาความศักยภาพทางการศึกษาในด้านนี้ เพราะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องเอ่อภาษาที่เราพูดกันตอนนี้ก็เป็นมลายูท้องถิ่น อันนี้เป็นที่รู้กันว่าบางทีถ้าไปพูดเป็นบาฮาซอกลางเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจ ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการควรที่จะ ให้ความสำคัญอย่างเร่งด่วนนะคะ นอกจากนี้ก็คือไม่ใช่แค่นั้นควรที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องการคมนาคมในเขตพื้นที่สามจังหวัดด้วย เพราะขณะนี้ที่ดิฉันลงพื้นที่เนี่ยคือทำวิจัยไงคะช่วงนี้จะเห็นเลยพื้นที่หลายจุดเนี่ยยัง ล้าหลังมากเอ่อทำไมในส่วนนี้ไม่ทำให้เรียบร้อยนะคะ เรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจว่าด้วยพวกสาธารณูปโภค ตรงนี้ก็คือควรเตรียมรับ ให้พร้อม แต่ว่ารัฐบาลยังปล่อย คือคือตอนนี้เนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ปากเปล่าคำพูด ประชาคมอาเซียน ประชาคมอาเซียน แต่ว่ามีอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เห็นชัดเจนบ้างนะคะ ในที่ส่วนที่ทำได้ก็คือพยายามพูดกับนักศึกษาให้ความรู้เขาให้เห็นว่าเรามีความสำคัญ เราเป็นหนึ่งในส่วนและจุดที่สำคัญที่จะ พัฒนาประเทศไทยได้
ผม ในฐานะคน สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาพร้อมมานานแล้ว แต่ถ้าถามว่าประเทศไทยพร้อมไหมประเทศไทยไม่พร้อม
ค่ะ
นี่คือคำตอบที่ชัดเจน เพราะว่าเพิ่งจะมาตื่นตัวเอาตอนนี้ ยังมีเวลาอีกสามปี ซึ่งกระบวนการของการวางแผนจะต้องทำอีกเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องง่ายๆ คือเรื่องภาษา ภาษามลายูที่คนใช้สามร้อยล้าน ในอาเซียนคนไทยยังไปไม่ถึงไหนเลยครับดังนั้นข้อได้เปรียบที่เป็นทุนทางสังคมก็คือคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะได้เปรียบ น่าจะได้มีทุนมากกว่าที่อื่นๆ สำคัญก็คือรัฐจะเปิดทางมากแค่ไหนอย่างไร
ค่ะก็ในส่วนของ การรับมือเกี่ยวกับด้านประชาคมอาเซียนนะคะก็มีความคิดว่า จะต้องฝึกในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของต่างชาติที่อยู่ในองค์กรอาเซียนนี้นะคะก็ในส่วนของความคิดก็คือภาษามีบทบาทในการที่จะ ทำให้หน่วยงานหรือว่าองค์กรเนี่ยก้าวหน้าไปมากขึ้นนะคะ
จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ธรรมศาสตร์ก็ค่อนข้างตื่นตัวพอสมควร ถึงแม้ว่า
ค่ะ
คณะรัฐศาสตร์จะไม่เป็นหนึ่งในวิชาชีพที่จะอยู่ในประชาคมอาเซียนที่จะเปิดเสรีทางทางอาชีพอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าพวกนักศึกษาแล้วก็คณะก็ค่อนข้างตื่นตัว
ค่ะ
แล้วก็เตรียมพร้อมโดยเฉพาะในเรื่องของภาษา
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆคณะรัฐศาสตร์ก็ก็ให้ความสำคัญกับอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านมามานานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะ รู้ข่าวเรื่องการเปิดประชาคมอาเซียนด้วยซ้ำไปอะค่ะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องภาษาแล้วก็การทำความรู้จักเพื่อนบ้าน
ค่ะแล้วเราหวังอะไรบ้างที่เหมือนกับว่าเราหวังที่อยากจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่เอ่อปีห้าแปดมาถึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คงตอบในฐานะส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวแทนขององค์กรนะคะพี่คิดว่าคือเนื่องจากว่าตัวเองทำงานเรื่องความขัดแย้งเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่คิดว่าใน ใน ในส่วนหนึ่งเนี่ยหลายคนตื่นเต้นกับการเปิดประชาคมอาเซียนแล้วก็มองแต่เฉพาะในแง่ดี
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันดูแลก็คือเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเนาะอย่างที่นี่คงทราบอย่างไทยมาเลไทยเขมรไทยลาวไทยพม่าอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
คือหวังว่าการเปิดประชาคมจะช่วยทำให้เรารู้จักกันดีขึ้นเข้าใจกันดีขึ้นแล้วก็อาเซียนก็จะเป็นกลไกที่เข้มแข็งมาช่วยทำให้เกิดความร่วมมือ แทนที่ความขัดแย้งที่มี